หม่ำเท่งโหน่ง Channel
คุณนะคุณนะนะนะ
ขอบคุณนะ
หนูเหรอ
ให้ดูเหรอ อุ้ย อุ้ยตกใจ อุ้ย เป็นไงอ่ะ
ดีใจ
จุกปะ
ดีใจจะล้ม
เอามาเลย มา
ดีใจจนล้ม
ไม่ต้องเล่นเลย มา เอาที่นอนมาจะไปซัก
ไม่เอา เย่เย่เย่
นี่
เย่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 
บีมบีมดูนะ
หักปะ
ชอบเสียง
ขาหักแม่ถ้าแม่เหยียบ
ชอบเสียงขำไหมอ่ะ
อืม นั่นเรียกว่าหักเหรอ หักเลยเหรอ
บ้า ถ้านาเล็กเกี่ยวจริงหักนะกระดูก
จริงเหรอ
หนูเข้าใจกระดูกเด็กไปเหมือนเหมือนหมาเงี้ยกระดูกมันอ่อนมันไม่เหมือนของของคน
ฉัน
เหยียบแค่นึงก็กระดูก
อันยองฮาเซโยย่ามานี่เร็ว
อะไรอ่ะ
มานี่เลย
พลอยเขาไลฟ์สดอยู่ ใครนะ พลอยไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์เล่นนะเล็ก ไลฟ์ในไอจี เอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
เย่เย่เย่
เต้นด้วยเต้นด้วย
เย่เย่เย่ขอให้น้องคอยหายไปนะ
เย้
น้องคอยน้องคอยไม่ขวย
สวัสดีค่ะ อ่ะ นี่จะเป็นหนึ่งอะโชว์ดิ ทำไงบ้าง
สั่งซื้อได้นะคะเนี่ยค่ะ แพงมาก
อย่างวะ เออเออเออพี่พอเจ็บหน้าอยู่
รักพี่พลอยไหมอ่ะ
เออ
รักใครมากที่สุดในบ้าน
แล้วน้องเคย
อ้าวแล้วมาม่ากับป๊าป๊าที่เลี้ยงมา
รัก สวัสดีค่ะ
แบบแบบไม่เรียนอ่ะ
โอ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา
เอาไม่ขึ้น
พี่มีนกี่โมงแล้วจะไปนอนแล้วเนี่ยไม่หลับ
ไม่รู้
เดี๋ยวเล่นลูกกับ
ไม่โอเลยจ้ะ
นอนเร็ว
อิมไม่โอเลยจ้ะจ้า
อุ้ยขอโทษ
เย่เย่เย่ น้องคอยค่ะชอบอะไรอ่ะ
ค่ะ
น้องคอยชอบอะไรอ่ะ
สวัสดี
โดล่า
ดอลล่าร์เหรอ
ใช่วันดีโดล่าไม่ใช่วันดีเมเม
ไลน์
ไม่ใช่วันดีเออ
อ้าว สวัสดีใครบ้าง
วันดีเออ
หืม
วันดีเออไงวันดีเออ
สวัสดีดอลล่า
วันดีเออ
สวัสดีย่าดอ
ด้าดอกไปไอ้มวย
เย่เย่เย่
แก้มเยอะมากอะ บวมหน้าเริ่มบวมยัง
เย้ เย้ เย้
โหหน้าแดงมากเลย
เย้เย
หน้าแดง้เหมือนไม่ยากเลย
โหเบบอบมาทา
เพลงผมฮิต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 
เพลงผม
เพลงผมฮิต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 พวกกูแม่ง fucking lit
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะน่ารักมากแม่ขอบคุณค่ะ
ไอชีเลิฟมาเด็ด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  เพจผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาฉาบอย่าจอมผมปวดขำมา พักก่อนแม่ไว้เจอทุกคนนะคะออนเนี่ย
เออ
ไงไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ
ตอนที่เขา
เมญ่าเต้นโชว์หน่อยมีคนบอก อ่ะเพชรผมหันมาเพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit ไม่ใช่ love my deep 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 เพชรผมคอวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับจะทำผมปวดขามา ไม่ใช่ love my deep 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 นี่ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะโอ้โหสวยมาก
แล้วน้องคอยเต้นได้ยัง
พอเต้นไม่เก่งเท่าเมญ่า
ไม่เต้นแบบนี้
โอ้โห
แต่หัว แบบนี้
หัวไหล่ตูดเอามือแล้วมาแตะที่เอามาดึงสองยืนก่อนหนึ่งสองเอามือแล้วมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดแตะนั่นแตะนี่แตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็ระวังที่ตูด
แต่กูด
อะไรนะ
แต่ขี้
โอ้ย พอเรียนคณะอะไรนิเทศค่ะสาขาศิลปะการแสดงค่ะอ่ะ ไม่เอา
น้องคอยมีเหา
เออพลอยมีเหา
คอยเป็นเด็กใครอ่ะ
ติดใครอ่ะ
เด็กเด็กพี่อิงเหรอ
อืม โอ้ยเซ็กซี่ย่ามีคนบอกเซ็กซี่มากเลย
ไหนอ่ะ แต่แต่เต้น
เต้นน่าเกลียดย่า ย่ามีคนบอกจะน่ารักไปไหน
ไปเที่ยว
ย่าบอกจะน่ารักไปเที่ยวค่ะ
อุ้ยทุกคนกดใจให้ยากด้วย
เออมีคนกดหัวใจให้ย่าด้วย
กดกับใคร
กดให้ย่าไง
แล้วคน มีขี้ไหมเธอกินอึ หิวอึ
บาทย่า เรียนมากรุงเทพค่ะ
คุณเชฟค่ะ
อืมสวัสดีค่ะ
ค่ะเราหิวน้ำ
คุยกับพี่เขาดิ
สวัสดีค่ะเรามากิน ลูกอมกับน้ำนะคะ มากินน้ำนะคะเรากินแต่ลูกอมนี่ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ มันจะแพงนั้นนั้นไหน
โอ้ยย่าเลิกกินลูกอมได้แล้ว
ไม่เลิก
เลิกกินได้แล้ว
ไม่เลิกนี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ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 ชื่อกลมๆเลย
กลมๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราลองชิมมันมันตรอเบอรี่นะคะ
อร่อยไหมคะ
ต้องอมเสียงดังได้
อ๋อ มันเป็นลูกอมที่เสียงดังเหรอคะ พอแล้วค่ะ พอแล้ว มันเป็นลูกอมที่กินแล้วเสียงดังเหรอคะ
ใช่
กินแล้วเสียงเหมือนลิงไหมคะ ไหนลองพูดดิค่ะ ไม่ใช่
เสียงแบบไหนอะ
หืม
แบบนี้เหรอ
อ่ะ อ๋อ แบบลิงเหรอ <laughs> นี่มันลิงนี่หว่า
ลองกินดูค่ะ แล้วก็เอาก็เสียงดัง แล้วก็เสียงดัง แล้วก็เสียงดังแก๊ส
อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง
น้ำน้ำคือ
ย่าคุยกับพี่เขาหน่อยเลย
แต่หัว แต่แต่พี่แล้วก็
สวัสดีค่ะ วันนั้นเมย่าถ่ายรูปกับใคร มีคนบอก
กับกับพี่
อะไรพี่โบ๊ท
กับพี่
เมย่าบอกถ่ายรูปกับพี่
กับมันเลื่อนอ่ะ
กับใครนะ กับมีเนียน อ๋อเมย่าถ่ายรูปกับซานตาคลอสที่โรงเรียนไง จำได้ปะ ที่โรงเรียนใคร โรงเรียนพี่พลอยปะ
โรงเรียนหนู
บอกพี่โบ๊ทดิ บอกพี่โบ๊ทเป็นไง พี่โบ๊ทเป็นไง ย่าพี่โบ๊ทเป็นไงเอา
แบบ
แบบอะไร
น้ำแต่งรังง่าย
ย่าถ้าย่ากินน้ำมันจะแสบปากนะ มันจะเย็นนะ อ่ะลองกินดู ลองกิน
ไม่ลง
<laughs> เอาบอกดิพี่โบ๊ทเป็นไง พี่โบ๊ทเป็นไง
ไม่กินแล้ว
อืม ไม่คิดแล้ว
เย็น
เย็นปะ อะไรนะ ไม่ใบ้ ไม่ใบ้อะไรอ่ะ ใช้อะไรทำไมขาวจังคะ ใช้ฟิลเตอร์ค่ะ ใช้ฟิลเตอร์ใช่ไหมคะ เลยขาวปะอืม
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวดิ
ไม่เกี่ยวเลย เบื่อไหม
ไม่บัว
เบื่อใครบ้าง มีคนบอกอ้วน
ไม่ เอา
อ้าว
เอา โดดเดด้วยคนแบบ
<laughs> เขาบอกย่าอ้วนอ่ะ
พูดอีกแล้
อย่าพูดนะ
ว
อย่านะ ดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดู
ไม่เห็นอ้วนเลยดูดิ
<laughs>
<laughs> น่าเกลียดย่า
คือ
หน้าพี่พลอยบวมอ่ะ
เอา
อ่ะ ไปก่อน
ทำอะไร
น้องน่ารัก มีคนบอกน้องย่าน่ารัก นี่ยิ้มหวานเนี่ย
สมาธิ
สมาธิ อ่ะพูดดิ แม่ย่าน่ารัก มีคนบอก
สมา
เขาบอกแม่ย่าน่ารัก
ธิ
ขอบคุณค่าก่อน
คุณค่ะ
แล้วถ้ามีคนบอกแม่ย่าอ้วนนะ
วันนี้ค่ะชื่อชื่อไปดูพี่นะคะ
โอ้ย ย่าพูดอะไรของย่าเนี่ย ฮะ
อ๋อเจ็บปาก
มีคนบอกว่าดุใจดุจัง
ฮะ
ดุจังเลย
อยู่เรื่องอะไร
ก็เมื่อกี้ไม่ย่าตีกล้องเขาบอกดุจังเลย อ๋อที่ถ่ายที่ Workpoint ย่าไปถ่ายกับใครมา
ยังไปถ่ายกับเบลไหม
บ้าไปถ่ายที่ Workpoint ถ่ายกับใคร
พอกับพี่คอย
กับใครอีก
กับกับพี่มีน
มั่วตัวไปหมด น้องพลอยก็น่ารักนะงับขอบคุณค่ะ นอนมีคนบอกนอนสวัสดีสวัสดีโฟนด้วยสวัสดีค่ะโฟนวันนี้เขาจัดนะอ่ะ เหมือนผีอ่ะ ขำอะไรอ่ะ ย่าขำอะไรอ่ะ ย่าหัวเราะอะไร ขำอะไร นี่ถ่ายอ่ะ ถ่ายอ่ะ
แล้ววันนี้
เออเมย่าพี่มีนบอกเป็นบ้า พี่มีนพิมพ์มาว่าเป็นบ้า พี่พลอยไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวนะ นี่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  เอ๊ะ
ย่าร้องเพลงให้ฟังหน่อยมีคนบอก ร้องเพลงให้พี่เขาฟังหน่อยเอาวานกันขึ้นมีวานตัวหนึ่งลอยลอยตามมาดูเจ็บช้ำ
ยังไง จี ท่าน
สวงอุลากว่าที่เค
ดี
ย มันพยายามตาม น่าเป็นไรของย่าวะ เฮ้ยพี่แอนบอกหนูสวยไหมหนูขวยไหม ย่าเป็นไร เอาใหม่ย่า ย่าเป็นไรอ่ะ ย่ามีคนบอก
ย่าไม่กัดนิ้ว
ย่ามีคนบอกไปโดนตัวไหนมา
โอ้ยเป็นบ้า
เมญ่ามีคนบอกเต้น Baby Shark ให้ดูหน่อย
เดบีแจ็ค
ย่าเล่นอันนี้ดิ
จะได้ใครนะ คนเหมือน
จบติน จบเลย
ย่าเป็นไรอ่ะ
ย่าใหม่ย่าใหม่
อะไรไม่รู้
ทำได้ด้วยรับลิ้นเนี่ยรับลิ้น รับลิ้นรับลิ้น
เป็นไรเนี่ย
น้ำขำ
เป็นไร อ๋อ น้ำขำ น้ำขำวะ ใครจะกล้านั่งใกล้เนี่ย อันนี้มันเป็นอะไร เป็นไรเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวกินน้ำขับแป๊บ
อ๋อเป็นน้ำคำ
มันคือน้ำขำเอง
อืม
น้ำขำ
พอแล้วพอแล้วอิ่ม โอเคหมดแล้วโอ้ยหมดเลยต้องขำนานอยู่อ่ะอันเนี้ยต้องขำนานอยู่อ่ะเอามา จัดไปหนึ่ง
น้ำขำเออรังตู้หายแบบนี้เนาะป๊า
วันหลังให้ปาซื้อใหม่เหรอเอาไม่เห็นขำเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ขำปะ พอยังเลิกขำยัง ขำเหมือนอะไรเนี่ย ขำเหมือนอะไรเนี่ย พอแล้วเนี่ย ย่าเป็นไรอ่ะ พอแล้ว พอแล้วย่า พอแล้วเลิกขำ เลิกขำแล้วเรา โอ้ยย่าพอแล้ว
น้ำขาว
ไม่ไปพี่เขาก่อนไปแล้วนะ เอาบายบายพี่เขาก่อนเราจะไปแล้ว ขอบคุณนะอ่ะ บายบายก่อน โอ้ยไม่เอาไม่บายบายละบายบายไหม
บ๊ายบาย
อ่ะบายบายก่อน บายบายพี่เขาก่อน
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน
นะคะเจอกันที่ไหน
เจอกันที่แมว
โอ้ย
มัวตัว
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.